สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องตั๋นอรรถพลลำเพลิน Official ครับพี่น้องทักทายพี่น้องยามมื้อแลงครับ หัวแต่ฟื้นครับพี่น้องอาบน้ำอาบท่าแล้วก็ มาเบิ่งบรรยากาศหน้างานตอนนี้ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่นะครับวันนี้ ตลาดเมืองทองเจริญศรีครับพี่น้องครับตำบลหมากแข้งอำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี ตอนนี้ทีมงานกำลังเร่ง ในการ ตั้งเวทีนะครับตอนนี้เหลือแต่ฟลอร์หน้านะครับ ฟลอร์หน้าแล้วก็จอ LED นะครับ ที่นี่สิหนัก อยู่นำจอครับ ฉากก็ตามที่พี่น้องเห็นนี่บ่ได้หลายครับ ที่เหลือสิเป็นจอ LED นะครับ แล้วก็ไฟ ตรงบรรยากาศข้างหน้าครับ ที่เห็นเด่นเป็นสง่าที่แนมชัดที่สุดก็สิเป็นต้นบักพร้าวต้นนี้ครับตั้งแต่เทื่อที่แล้ว นะครับ เทื่อก่อนนั้นมาเล่นนะครับก่อนสิปิดฤดูกาลไปก็บ่โดนปานใด นะครับ จำได้ว่าเลิกประมาณตี 4นี่แหละครับ แล้วมื้อนี้ก็พี่น้องก็ สิได้เดินทางนะมื้ออื่น เดินทางนะไปที่ เข้ากทมครับมื้ออื่น ก็วันที่ 30เนาะ ทำการแสดงที่ มีนบุรีหรือเปล่าเดี๋ยวผมเบิ่งก่อนผม จำบ่ได้ขออนุญาตเด้อครับเด้อ สิได้อัปเดตนะครับคิวงานนะครับทัวร์กทมรอบแรกของเรา ในฤดูกาลนี้นะครับพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศไปก่อนจะเข้าก่อนขออนุญาต วันที่30แม่นครับ ตลาดเสรีนะ พุทธมณฑลสาย 5นะครับอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม นะครับคนนครปฐมนะครับ คนนครปฐมพี่น้องที่อยู่นครปฐมนะครับอย่าลืมนะครับ วันที่30นะครับกันยายนนะครับ อยู่ที่พุทธมณฑลสาย 5สามพรานนครปฐม นะครับอย่าลืมมาม่วนมาซื้อนำกันนะครับพี่น้องเด้อ บรรยากาศตอนนี้ก็ อากาศดีครับ ฝากพี่น้องมาม่วนมาซื้อนำกันครับพี่น้องอุดรธานีมื้อนี้ครับ นี่จะเป็นครั้งที่2ของตั๋นอรรถพลนะครับที่มาที่นี่นะครับ ป๋าอำนาจ คุม ทีมงาน ปีนี้ทีมงานใหม่เราหลายนะครับ ทีมงานยูทูบเบอร์นะครับ JO1 JO2 ก็ กำลังถ่ายทอดให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เบื้องหลังเวทีนะครับว่าเป็นจั่งใดบรรยากาศตอนนี้นะ เบิ่งหน้าเวทีแล้วนะเบิ่ง หลังเวทีกันต่อนะพี่น้องเนาะ สิไปหาหยังกินกันเด้ เรื่องหม้องนั่งเราเนาะว่าเป็นจั่งใด ครับ นี่อาจารย์มอสมาแล้ว พี่มอสสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่
นะครับ ก็ มันก็ยังไม่ลงตัวไง
โอ้ สวัสดีครับ พี่เอกรัตนบุรีครับ
เป็นไง
เป็นหมอลำคือเก่าเลยครับ แต่ปีนี้บ่คือเก่าเป็นแดนเซอร์พร้อม
อ๋อ สุดยอดแล้วความสามารถหลายนะ
ครับ
นอนแซงเว้น
ฮะ
ใช่
แค่นี้แหละ โซกไปซั่นล่ะ มาสิมาเบิ่งหม้องนั่งของเรากัน นี่อันนี้เป็นบัลลังก์นะครับบัลลังก์ของเราปีนี้นะครับสวยงามนะครับ บัลลังก์เราปีนี้ครับ โอ้เป็นตาเตะแท้เนาะมื้อนี้เนาะ เป็นตาแล่น นี่ครับหม้องนั่งของแต่ละคนมื้อนี้ครับพี่น้อง
อาบน้ำไป
อาบแล้วเรียบร้อยหมดแล้ว
จะพามาปูเด้อ
บ่ได้ผ้าปูมันเปื้อน
ได้หลายย่าน มาปูก่อนแล้วมาเผาก่อน
โดมดูแลเหมือนเดิมครับ นี่ บรรยากาศหลังเวทีครับว่าหันเบิ่งหน้ามาแล้ว พระอาทิตย์ก็อยู่ตรงนั้นนะ ตอนนี้กำลังติดตั้งจอ พี่น้องเบิ่งแผงจออู้บักหลายเลย ข้อดีของการอยู่เต็นท์ใหญ่พี่น้องรู้บ่คือหยัง สะดวก สะดวก แล้วก็เวลาเราเผื่อเราเผลอหลับจั่งซี้ หมู่เรานี่อยู่เต็มเลยครับ ปลุกเราได้ แล้วก็เราก็สามารถปลุกหมู่ได้ เราสามารถรับข่าวสารได้เร็วกว่าคนที่อยู่เต็นท์ ส่วนตัวนะครับแต่ว่าเพิ่นก็อยากเป็นส่วนตัวก็บ่ได้ว่านะแต่ว่า ผมรู้สึกว่าปีนี้มาอยู่เต็นท์ใหญ่นี่รู้สึกว่าโอเคเลย ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจนำกันแล้วกันครับ คลิปนี้บ่มีหยังหลายครับ มาเบิ่งบรรยากาศนะครับพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศอยู่ที่ตลาดเมืองทองเจริญศรีนะครับ 30 นี้เจอกันนะครับ อยู่นครปฐมนะครับ สามพรานนครปฐม โอ้ ตะเว็นกำลังลง งามครับ เอาพี่น้องอย่าลืมมาม่วนมาซื่นกันครับพี่น้องครับ มื้อนี้ เทื่อที่แล้วฮอดตี 4 เทื่อนี้ก็น่าสิประมาณใกล้เคียงครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งว่าทางเพจว่าเพิ่นสิแจ้งว่าเลิกจักโมงนะครับพี่น้องครับ นี่รถพ่อคำมอดก็มาถึงแล้วนะครับ รถบัส รถนั่ง โอเคพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้ซะก่อนครับพี่น้องครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ติดตามคลิปใหม่ๆของตั๋น อรรถพล ลำเพลิน Official ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับ เมื่อคืนก็ขอบพระคุณมาลัยน้ำใจด้วยนะครับ มาลัยออนไลน์จากแม่ฮักแดนไกล แล้วก็กำลังใจของท้าวยักษ์ด้วยนะครับ สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ